มาพบกับครูภัครรักจำอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมกับร้านชานมไข่มุกนะคะ ซึ่งเป็นไม่ใช่ชานมไข่มุกธรรมดานะคะคือเป็นชานมนะคะ ชานมไข่มุกลาวาพ่นไฟเลยนี่นะคะสำหรับชื่อร้านของเราชื่อร้าน King Gorilla นะคะ by โฮมุกนะคะ ซึ่งเป็นแฟรนไชส์สาขาโคราชนะคะ ตั้งอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามเดอะมอลล์โคราชเลยนะคะสำหรับสมาชิกมูมอทุกท่านก็สามารถในชาวจังหวัดโคราชหรือใครผ่านไปผ่านมานะคะ ก็สามารถแวะมาชิมที่นี่แล้วเก็บคะแนนเก็บ MP ไปกับแอปพลิเคชันมูมอของเราได้ เดี๋ยวเราพามาดูในร้านนะคะ ว่าในร้านของเรามีอะไรยังไงกันบ้าง เข้ามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องนิดนึงตอนนี้นะคะ ของมานี่เห็นไหมคะ สำหรับอันนี้คือร้านราชาลิงนะคะ ลาวาพ่นไฟมีเมนูอะไรบ้างแล้วก็พิเศษยังไงบ้าง
ของราชาลิงนะครับ ก็จะมีเป็น signature นะครับ เป็นชานมลิงพ่นไฟนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของราชาลิงนะครับ จะมีส่วนผสมของน้ำมะพร้าว ซึ่งคนไทยนิยมกินมะพร้าว อีกเมนูหนึ่งเป็น ซุปเปอร์ชาผลไม้ครับ ซึ่ง เป็นการเอาผลไม้ 4-5 ชนิดครับมารวมกัน ที่ขายดีนะครับ ก็จะมีเป็นนมสดฮอกไกโดครับ ซึ่งเป็นนมสดที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
โอ้โห จากญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
สุดยอดเริ่มต้นที่แก้วละเท่าไหร่คะ
25 บาท
ป๊าดทำไมถูกจังเลย นะคะแล้วไข่มุกเราคะพิเศษยังไงไหม
ไข่มุกของเรา
ดูไข่มุกนิดนึง
จะเป็นไข่มุกลาวานะครับ
ว้าวโอ้ไข่มุก เป็นไงเหนียวหนึบ
ใช่ครับ จะมีความหวานในตัวใช่ครับ
ไม่เหมือนใครยังไงคะ
มันจะมีความหวานในตัว มันจะไม่เป็นไต
ไม่เป็นไรนะไม่อ๋อไม่เป็นไตแข็งๆใช่ไหม
ใช่ครับ มันจะนุ่ม
โอเคสุดยอดเลยนะคะอันนี้คือน้องเนาะแล้วก็นมก็คือเป็นนมอะไรคะเนี่ย
นมฮอกไกโดใช่ครับนำเข้าจากญี่ปุ่นใช่ครับ
ของญี่ปุ่นเหรอ อ๋อ ที่ว่าตัวนี้ใช่ไหม ปาติโท โอ้สุดยอดเลยนะคะอ๋อนี่ค่ะมาดูซูมเมนูของเรานิดนึง มีบอกด้วยใช่ไหมคะหวานน้อยหวานมากสามารถระบุได้
ใช่ครับ เลือกระดับความหวานได้
อ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยวหลบนิดนึงหลบพิธีของเรานิดนึง โอเคเลยนะคะ ก็แล้วเข้าร่วมกับแอปพลิเคชันอะไรบ้างคะ นี่หมดเลยใช่ไหม
ของทางร้านเรานะครับ ก็จะมีเป็น foodpanda ครับ LINE MAN
GrabFood
GrabFood ครับ แล้วก็เป็นเพจของรีวิวอีสานครับ แล้วก็ของแอนเดลิเวอรี่ครับ เป็น เพจเดลิเวอรี่ใหม่ของคนไทยครับ
เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย
ใช่ครับ
ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
และล่าสุดนะคะดูแล้วใช่ไหมคะว่าเจ้าของร้านจะพาเข้าร่วมแอปบูมอ
ครับ
ก็ฝากเชิญชวนสมาชิกชาวบูมอมาซื้อที่นี่หน่อยนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ก็ร้านจะตั้งอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์นะครับ จะเป็นร้าน เล็กๆนะครับ จะมีหัวลิงอยู่หน้าร้าน
โอ้ โอเคค่ะ
ก็ขอเชิญพี่ๆน้องๆนะครับ มาลองชิมได้นะครับ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวลองชิมนิดนึงลองชิมนิดนึงนี่สั่งมาแล้วนะคะลองสั่งมาแล้วเดี๋ยวลองชิมอันนี้ทำหวานแบบไหนให้คะเนี่ย
นี่หวานปกติครับ
หวานปกตินะคะเดี๋ยวลองชิมปกตินี่คือ 50%
ใช่ครับปกติแบบนี้ไข่มุก
โอเคเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ นี่คือชานมไข่มุกนะคะขอชิมดูนี่ เฮ้ยอร่อยจริงนะเนี่ย ไม่ได้ขี้โม้นะไม่ได้อวยนะไม่ได้อวยว่าเป็นของร้านพี่ชายนะคะ เฮ้ยอร่อยจริง ไม่เป็นไตด้วย เพิ่มนะคะแก้วนี้เท่าไหร่นะคะอันนี้
ถ้าใส่ไข่มุกวิปนมด้วยจะเป็น40 บาทครับ ถ้าเป็นตัวเครื่องดื่มอย่างเดียวจะเริ่มต้นที่
สี่ อ๋อ
25 บาท
มี25 บาทถ้าไม่ใส่ไข่มุกเริ่มต้น25 บาทแก้วขนาดนี้นะคะแต่ถ้าใส่ไข่มุกขึ้นมาเป็น35 บาท
ใช่
แต่ถ้าใส่วิปครีมด้วยก็เป็น 40 บาทผมบอกเลยอร่อยอร่อยหวานกำลังดีเลยค่ะ
เพิ่มอีก
สุดยอด นะคะใคร ผ่านไปผ่านมานะคะอย่าลืมนะคะแวะมาชิมได้นะอร่อยมากๆ confirm นะ confirm นะคะชาวโคราชนะคะอย่าลืมนะคะแวะมาได้โอเค เดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะคะอย่างไงมีคลิปดีๆเดี๋ยวนำมานำเสนออีกครั้งนะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยกันได้เลยสวัสดีค่ะบ๊ายบาย